สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูรายละเอียดการซ่อมบำรุงนะครับ ของ Nissan Navara ครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ก็ตอนนี้อายุประมาณ สิบสี่ ปี เลขไมล์ประมาณ แสนเก้านะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราซ่อมบำรุงรอบนี้อะไรไปบ้างนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ จะเป็นตัวชุด Safety Brake Navara นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า <coughs> ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมาราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ถัดมาจะเป็นชุดลูกปืนล้อหน้านะครับ ฝั่งด้านขวา จะเห็นรอยดำๆตรงนี้นะครับ ชุดลูกปืนล้อหน้านี่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ผมจะไล่ตามบิลนะครับ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่หลง ก็ต่อมานะครับ เป็นชุด เป็นตัวสายพานไดชาร์จแท้ห้างนะครับ ตัวนี้ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ สายพานไดชาร์จน่าจะเป็นตัวตัวนี้นะครับ ที่เกาะไดชาร์จที่มีตัวหนังสืออยู่นะครับ ก็สายพาน power สายพาน power จะอยู่ด้านล่างครับ อ่า ตัวเขียวๆตรงนี้ครับ สายพาน power ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็เป็นลูกรอกสายพานนาวาร่าแท้ห้างนะครับ ลูกรอกสายพานน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เลย ราคาลูกรอกสายพาน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เฉพาะลูกรอกนะครับตัวนี้ แล้วก็ยางกันฝุ่นหัวฉีด ยางกันฝุ่นหัวฉีด ตัวนี้นะครับ สี่หัว ยางกันฝุ่นหัวฉีด สี่หัว สามร้อยสี่สิบสอง บาท ก็ชุดผ้าเบรกดิสหน้าครับ ชุดดิสหน้าผ้าเบรกของเบนดิก จะมองไม่เห็นนะครับ อ่ะ ก็เห็นแวบๆว่ามีร่องรอยการเปลี่ยนแล้วนะครับ ผ้าเบรกดิสหน้าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ลูกปืนเม็ดกลม หกสามศูนย์หนึ่งสอง อาร์ เอส โคโย ตัวนี้น่าจะเป็นลูกปืนตัว ตัวตั้งของ power ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเฉพาะลูกปืน เจ็ดสิบเจ็ด บาท มูเล่นาวาร่าฟรีได้ อี หนึ่ง ไดชาร์จนะครับ เห็นตัวใหม่ๆที่ไดชาร์จตรงนี้นะ อ่า ตัวนี้ อ่า เงาเงาอยู่เนี่ยฮะ ไดชาร์จ เจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ มูเล่ไดชาร์จ เจ็ดร้อยสามสิบ ก็สปริงดิสเบรก สปริงยึดผ้าเบรก หน้านะครับ ก็น่าจะอยู่ในชุดนี้ ยี่สิบแปด บาท ครับผม ก็ ถัดมา ก็จะเป็นตัว ยางฝาวาล์ว วางฝายางฝาวาล์วเขาเขียนว่า Big M D สองสอง วาย ดี ยี่สิบห้า แท้ สามร้อยสิบ บาท น่าจะเป็นยางฝาวาล์วที่อยู่ใต้ฝาครอบวาล์วเนี่ยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ต้องเปลี่ยนฝาครอบวาล์วด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เหมือนน่าจะเห็นช่างว่าเปลี่ยนไม่ได้ครับ ตัวนี้ ก็คือต้องเปลี่ยนยกฝา พันแปด นะครับ พันแปดห้าสิบหก บาท อ่า แล้วจะมี สายน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ไปเลี้ยงตัวปั๊มแวคคัม จะเห็นป่ะเนาะ มันจะอยู่ในช่องนี้นะครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ อ่า โอเค อาจจะไม่เห็นนะครับ มันจะอยู่ มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเอาน้ำมันเครื่องครับ มาเลี้ยงตัวปั๊ม แวคคัม ตรงแถวๆตรงนี้นะครับ หัวมันจะเป็นหัวแป๊บ แล้วก็จะมีสายอ่อนอยู่ ตัวนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ ลูกหมากสกรูคันโคลง ลูกหมากสกรูคันโคลงจะอยู่ ตรงนี้ฮะ อ่า เห็นไหมครับ เงาเงาตรงนี้ครับ เป็นลูกกลมๆตรงนี้ ตรงนี้ อ่า สี่ร้อยยี่สิบ บาท ยางกันฝุ่นคันชัก แบบนี้ ยางกันฝุ่นคันชัก อุ๊ย ก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ ซ้ายขวา ซ้ายขวา รวมแล้ว ร้อยสิบ บาท ค่าเจียจานสองฝั่งนะครับ เจียจานก็คือตัว ตัวดิสเบรก สองฝั่งเลยจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับผม โอเคก็รอบนี้นะครับ ผมเปลี่ยนไปอยู่ในราคา ประมาณหมื่นสี่ หมื่นสี่พันนะครับ ไม่ถึงหมื่นห้านะครับผม จากรายการที่ list มาให้รวมค่าแรงเรียบร้อย นะครับ ก็ตัวชุดสายพานตัวนี้นะครับ ตอนนั้นเปลี่ยนไปประมาณ เก้าหมื่น โล ตอนนี้ก็วิ่งมาประมาณ หนึ่งแสน โลนะครับ ปัญหาคือว่าตรงนี้มันมันเริ่มดังนะครับ ก็เลยยกชุดไปเลย มันดังเหมือนแบบดังแก๊ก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 นะครับ รอบนี้ก็เปลี่ยนเพื่อความสบายใจในการเดินทาง นะครับ แล้วก็รวมถึงช่างเขาก็รื้อล้อทั้งสี่ล้อเลยนะครับ หน้าหลังสี่ล้อเช็คเบรกให้ก็เบรกหลังยัง ดีอยู่ ยังไม่หมด มีแต่ผ้าเบรกหน้าหมดก็เลยเปลี่ยนไป แล้วก็เบรกหลังโอเคไม่ไม่มีรั่วนะครับ ให้ดูเช็คผ้าเบรกแล้วก็จะมี เขาไอ้ตรงตรงนี้เนาะที่ช่างเปลี่ยนให้ก็จะมีตั้งเขาปรับตั้งให้ใหม่เพราะเหมือนตอนแรกเหมือนเบรกหลังมันไม่จับผมสันนิษฐานว่าผมเอา ตัวแหนบเนี่ยออก เอาแหนบมันเอาแหนบออกไปตัวหนึ่งตูดมันเลยยกขึ้นนะครับทำให้สปริงตัวนี้มันไม่ตึงมันก็เลยเบรกหลังไม่ค่อยจับตอนนี้เหมือนช่าง ตั้งมาให้แล้วเดี๋ยวลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับมียังไงก็ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าซ่อมเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ